ต่อไปเป็นการสาธิตตั้ง ปริมาณน้ำครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมปุ่มโหมด ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม save นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมด up down save แล้วก็ปุ่มเช็คเงิน ครับ คราวนี้เราก็มากดปุ่มโหมด กดปุ่มโหมดเปิดเปิดโปรแกรม กดปุ่มโหมดค้างไว้ สองสาม วินาที ปึ๊บ ปล่อย หน้าจอขึ้น หน้าจอก็จะขึ้น พี หนึ่ง นะครับผม กดปุ่มโหมดค้างไว้ สองสาม วินาที หน้าจอขึ้น พี หนึ่ง ครับผม โอเค คราวนี้กดปุ่มโหมด ปุ่มเดิมครับ กดแล้วปล่อยไปเรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนเป็น พี สอง พี สาม กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี สี่ กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี ห้า กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี หก กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี เจ็ด พี เจ็ด ตั้งน้ำนะครับผม พอเป็น พี เจ็ด เสร็จปุ๊บมันจะเด้งเป็นตัวเลขนะครับผม เป็นวินาทีตั้งน้ำ อันนี้เราก็จะมาตั้งน้ำ อันนี้เดี๋ยวเรา โฟโล่น้ำทิ้งก่อน อันนี้เป็นตู้ใหม่ครับผม ตู้ใหม่กำลังตั้งน้ำจังหวะการตั้งน้ำพอดี ปึ๊บ นี่เป็น เวลาเดิน เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง วินาที ตอนนี้ก็ กดโหมด กดปุ่มโหมด กดปุ่มโหมดทีหนึ่งจะเลื่อนเป็น พี แปด กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี เก้า กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี อาร์ ศูนย์สาม Reset Driver เป็นนาฬิกา ครับ เสร็จปุ๊บ ก็จะตั้งน้ำนะครับ กดปุ่มโหมด ค้างไว้ สองสาม วินาที หน้าจอขึ้น พี หนึ่ง ไปจนถึง พี เจ็ด เลยครับ พี เจ็ด โหมดตั้งน้ำ กด กดปุ่มเดิมครับ ปุ่มโหมด กดแล้วปล่อย กดปุ่มโหมด ทีหนึ่ง พี สาม กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี สี่ กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี ห้า กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี หก กดโหมดอีกทีหนึ่ง พี เจ็ด เป็น อ่า ก็ได้เป็นตัวเลขนะครับ เก้า วินาที เป็นค่า default มาตรฐานของทาง โรงงานครับผม นี่เราก็ มาตั้งน้ำครับ เติมน้ำ ตัวนี้ก็ ถ้า ถังน้ำเต็ม เราก็จะตั้งได้เลยครับ อันนี้ จาก ตู้ใหม่ การเทสเสร็จปุ๊บ อันนี้เราก็จะตั้งน้ำนะครับผม อันนี้ค่า default เก้า วินาที อันนี้ขวดน้ำนะครับ จะมาทำการตั้งน้ำ เราก็กรอกน้ำให้เต็ม เต็มขวดนี้เลยครับ ในโหมด พี เจ็ด ครับเดี๋ยวรอสักครู่ นี่ครับพอ พี เจ็ด แล้วก็ กดปุ่มใส่น้ำแล้วก็ตั้งน้ำให้เต็มขวดเลยครับผม เป็นการตวงครับผมพอ น้ำเต็มกดหยุดทันทีเลยนะครับ โอเค ครับ ได้ประมาณสิบเอ็ดวินาทีครับผมอันนี้ก็คือบาทหนึ่งบาทหนึ่งลิตรครึ่ง ในเวลาในระยะเวลา timer สิบเอ็ด วินาที นี่ก็เสร็จเรียบร้อยตั้งน้ำเรียบร้อยนะครับ ตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองกัน พอเราได้ ตั้งน้ำเสร็จปุ๊บ ก็มากดปุ่ม save ล็อกข้อมูลเอาไว้นะครับ กดปุ่ม save คือปุ่มที่สี่ กดปุ่มนี้นะครับปุ่ม save ปุ่มสุดท้ายมันจะล็อกข้อมูลเอาไว้ ส่วนหน้าจอก็จะขึ้นคำว่า save หลังจากที่กดปุ่มปุ๊บ save เสร็จเรียบร้อยล็อกข้อมูลแล้วเราก็ไปกดปุ่มโหมด กดปุ่มโหมดกดปุ่มที่หนึ่งครับผม กดแล้วปล่อย พี แปด กดแล้วปล่อย พี เก้า กดแล้วปล่อย พี แอล ศูนย์สาม Reset Driver เป็นนาฬิกาเสร็จเรียบร้อยครับผมตั้งน้ำเป็นวิธีการตวงตวงน้ำ ตวงน้ำ ตวงเสร็จปุ๊บก็จะเป็นหนึ่งบาท ครับเราสามารถตั้งน้ำได้เป็นร้อยครั้งครับผม นี้เราก็จะมา ลองเทสดูที่เรา ตั้งไปเมื่อกี้นี้ หยอดเงิน บาทหนึ่ง ผมใส่น้ำ โอเคเท่า